สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของราศีธนู โดยใช้โหราศาสตร์ยูเรเนียน ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเชิญชาวราศีธนูรับชมได้เลยค่ะ
เดือนกันยายนนี้ ชาวธนูกำลังอยู่ในจุดที่จักรวาลบอกว่า ถึงเวลาต้องลุยแล้ว พลังแรกที่เด่นชัดคือ อังคารประกบกับพลูโต ส่งผลแรงถึงซูส นี่คือพลังของความมุ่งมั่นแบบไม่ถอยหลัง คุณจะรู้สึกเหมือนว่าชาร์จแบตจนเต็ม พร้อมจะสู้เพื่อสิ่งที่คุณเชื่อ พร้อมลุยกับงานที่ท้าทาย เช่นคุณเคยติดปัญหามานานกับงานที่ยากสุดๆ แล้วจู่ๆวันนี้คุณหาแนวทางแก้ไขเจอ ทุกอย่างเดินหน้าอย่างราบรื่น เพราะใจคุณไม่ยอมแพ้อีกต่อไป พลังต่อมาคือพฤหัสและศุกร์ส่งแรงสนับสนุนถึงดวงอาทิตย์ของคุณ นี่คือรางวัลของความพยายาม คุณอาจได้รับข่าวดีเรื่องการเงิน เช่นมีเงินพิเศษเข้ามา หรือเจอคนที่ยื่นมือมาช่วยเหลือแบบไม่คาดคิด เหมือนจักรวาลบอกว่า เธอทำมาดีแล้ว ถึงเวลาที่จะได้สิ่งตอบแทนสักที แต่ก็มีพลังท้าทายจากยูเรนัส รวมพลังกับเสาร์ส่งผลถึงจุดเจ้าชะตา มันคือแรงบังคับให้คุณเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่ไม่ work อีกต่อไป อาจเป็นสภาพแวดล้อมงานที่ไม่เหมาะ เพื่อนร่วมงานที่สร้างปัญหา หรือแม้กระทั่งวิธีทำงานที่คุณต้องปรับใหม่ เช่นคุณถูกเปลี่ยนตำแหน่งอย่างกระทันหัน คุณอาจตกใจ แต่สุดท้ายการเปลี่ยนนั้นทำให้คุณเจอสิ่งที่เข้ากับคุณมากกว่าเดิมนะคะ และปิดท้ายด้วย พลังดาวเนปจูนรวมกับอัตเมตอส ส่งผลถึงดวงจันทร์ของคุณ พลังนี้เตือนให้คุณอย่าละเลยร่างกาย คุณอาจเหนื่อยง่ายเพราะใช้พลังเยอะทั้งเดือน ถ้ารู้ตัวว่าเริ่มหมดแรง ให้หยุดพักก่อนที่มันจะพังลง หรือหาตัวช่วยให้ร่างกายคุณกลับมา fresh เหมือนเดิมนะคะ เดือนนี้ พลังของคุณคือการสู้ แบบมีสมดุล รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องลุย และเมื่อไหร่ต้องพัก เพื่อที่คุณจะไปถึงเป้าหมายใหญ่ที่รออยู่ค่ะ
เรามาเช็คด้านการงานกันนะคะ งานของชาวธนูเดือนนี้เหมือนนั่งรถไฟความเร็วสูงที่หยุดไม่ได้ เริ่มตั้งแต่ต้นเดือน พลังของดาวอังคารรวมกับพลูโต ส่งผลแรงถึงซีอุสทำให้คุณถูกผลักเข้าสู่โปรเจกต์ใหญ่ หรือเป้าหมายที่ต้องทำให้ได้ บางคนจะหัวหน้ามอบหมายงานที่คุณอื่นปฏิเสธ แล้วคุณต้องรับแทน เพราะไม่มีใครกล้าทำ คุณอาจบ่นว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่พอลงมือจริง คุณกลับทำมันสำเร็จเกินคาด กลางเดือนพลังของยูเรนัสกับดาวเสาร์ส่งแรงเปลี่ยนแปลงฉับพลันถึงจุดเจ้าชะตา คุณอาจเจอสถานการณ์ที่ต้องปรับตัวแบบกระทันหัน เช่น บริษัทเปลี่ยนนโยบายโดยไม่แจ้งล่วงหน้า หรือทีมงานหลักลาออกทำให้คุณต้องยืนเป็นหัวเรือเอง มันกดดันสุดๆ แต่ก็เป็นจุดที่คุณค้นพบศักยภาพใหม่ของตัวเอง ปลายเดือนพลังของพฤหัสกับศุกร์ส่งพลังบวกถึงอาทิตย์ สะท้อนว่าหลังจากที่เหนื่อยมาทั้งเดือน สิ่งดีๆจะเริ่มเข้ามา เช่นงานหินที่ทำให้ปวดหัวปิดจ็อบได้เรียบร้อย ผู้ใหญ่เห็นความสามารถของคุณ คุณจะได้รับคำชื่นชม หรือโอกาสใหม่ๆ อาจได้รับข่าวดีเรื่องเลื่อนตำแหน่ง มีรายได้เพิ่ม คุณจะยิ้มออก และรู้ว่าที่อดทนมาทั้งหมด มันคุ้มค่าแค่ไหน ดังนั้น งานของคุณเดือนนี้คือการพิสูจน์ให้ทั้งโลกเห็นว่า คุณไม่ได้แค่ทำงาน แต่คุณสามารถยกระดับมาตรฐานของตัวเอง ให้สูงขึ้นไปอีกขั้นค่ะ
อาชีพของชาวธนูที่พลังดาวให้ผลดีในเดือนกันยายนได้แก่ ธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจสตาร์ทอัพ งานขายและการตลาด นักกีฬา โค้ช ที่ปรึกษาธุรกิจ งานด้านบันเทิง ศิลปะและความงาม งานบริการระดับพรีเมียม งานด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะ
การเงินเดือนนี้เหมือนเกมที่คุณต้องวางหมากอย่างชาญฉลาดนะคะ เปิดเดือนมาเจอพลังของพฤหัสรวมกับดาวศุกร์ส่งพลังดีถึงดวงอาทิตย์ แสดงถึงว่าคุณมีโอกาสได้เงินพิเศษ หรือรายได้ที่รอมานาน บางคนอาจได้โบนัสเล็กๆ ค่าคอมมิชชั่น หรือแม้กระทั่งลูกหนี้โอนเงินคืนแบบไม่คาดคิด งานที่คิดว่าไม่ผ่าน สุดท้ายลูกค้ากลับโอเค แล้วโอนเงินมาให้ นี่คือพลังของจังหวะดีที่จักรวาลมอบให้คุณ กลางเดือน คุณต้องเตรียมตัวรับพลังของยูเรนัส รวมกับดาวเสาร์ส่งผลแรงถึงจุดเจ้าชะตา มันจะทดสอบการบริหารเงินของคุณ คุณอาจเจอค่าใช้จ่ายกระทันหัน เช่น จ่ายภาษี เสียค่าปรับ หรือจำเป็นต้องลงทุนอุปกรณ์ทำงานใหม่ ความรู้สึกจะเหมือน เงินเพิ่งเข้าก็มีเรื่องให้ต้องจ่าย แต่ข่าวดีคือ คุณยังจัดการไหว เพราะคุณมีความสามารถในการหมุนเงิน และแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี ปลายเดือน พลังของอังคาร รวมพลังกับพลูโต ส่งพลังผลักดันถึงซูส ส่งผลทำให้คุณตัดสินใจเรื่องการเงินครั้งใหญ่ ได้อย่างเด็ดขาด บางคนอาจตัดสินใจปิดหนี้บัตรเครดิตที่ค้างคามานาน บางคนกล้าลงทุนในสิ่งที่จะสร้างรายได้ระยะยาว เช่น เรียนคอร์สเพิ่มทักษะ หรือเริ่มธุรกิจเล็กๆ ของตัวเอง มันคือการใช้เงินแบบเพื่ออนาคต ไม่ใช่แค่เพื่อความสุขชั่วคราว มันคือการจ่ายเพื่อปลดล็อก และทำให้อนาคตการเงินคุณดูสดใสขึ้น สรุปคือ การเงินเดือนนี้ของคุณไม่ได้มาง่าย ๆ แต่คุณคุมเกมได้ ถ้าคุณใช้โอกาสช่วงต้นเดือนให้เป็นทุน แล้วรับมือกับค่าใช้จ่ายกลางเดือนได้ดี ปลายเดือนคุณจะรู้สึกภูมิใจว่า ฉันบริหารชีวิตตัวเองเก่งขึ้นจริง ๆ ด้านความรักและความสัมพันธ์ เดือนนี้ความรักของคุณชาวธนู ไม่ได้มีแค่หัวใจเต้นแรง แต่มันคือการเข้าใจว่าจะรักยังไงให้สุขทั้งสองฝ่าย เริ่มต้นเดือนพลังของศุกร์รวมกับอังคาร ส่งผลตรงถึงตัวคุณทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดแบบแรงๆ อาจมีคนเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว บางคนเจอคนที่คุยแล้วทำให้ใจเต้นแรงเหมือนกลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง อาจพบกันในงานปาร์ตี้สังสรรค์ แล้วมีคนชวนคุยแบบถูกคอ สนุกจนคุณยิ้มไม่หุบทั้งคืน กลางเดือนพลังของดวงจันทร์รวมกับเนปจูน ส่งผลถึงดาวศุกร์ ความรักช่วงนี้จะอ่อนไหวและโรแมนติกสุดๆ คุณจะรู้สึกอยากอยู่กับคนรักมากขึ้น มีช่วงเวลาที่ทำให้รู้สึกว่า เขาเข้าใจฉันจริงๆ แต่ต้องระวังความคาดหวังที่สูงเกินไป เช่น รู้สึกน้อยใจง่ายเพราะอีกฝ่ายไม่อ่านแชท หรือเข้าใจผิดเรื่องเล็กๆ แล้วเก็บมาคิดมาก ถึงจะรักแค่ไหน แต่อย่าลืมเรื่องระยะห่างที่พอดีด้วยนะคะ ปลายเดือนเจอพลังของเสาร์รวมกับยูเรนัส ส่งผลแรงถึงดาวศุกร์ พลังนี้อาจส่งผลให้คุณต้องตัดสินใจ บางความสัมพันธ์ที่ค้างคา อาจต้องเลือกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าคุณคุยกับใครสักคนมานาน แต่เขาไม่ชัดเจน ถึงเวลาที่คุณจะถามตัวเองว่า ฉันสมควรได้รับความรักที่มั่นคงกว่านี้ไหม เป็นเวลาที่คุณต้องทบทวนให้ดี แต่ถ้าความรักของคุณแข็งแรงพอ พลังนี้จะทำให้คุณกับคนรักก้าวข้ามปัญหาไปด้วยกันได้ เดือนนี้ความรักของคุณคือการคัดกรองสิ่งที่ใช่ ความสัมพันธ์ดีจะยิ่งแน่นแฟ้น ส่วนสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์ คุณจะมีพลังพอที่จะปล่อยไป เพื่อเปิดทางให้รักที่คู่ควรกว่าเข้ามาแทน
ส่วนด้านสุขภาพและพลังชีวิตนั้น เดือนนี้ ร่างกายของคุณกำลังบอกว่า อย่าใช้พลังจนหมด เพราะถ้าล้มตอนนี้ทุกอย่างที่สร้างมาอาจต้องหยุดชะงักนะคะ เริ่มเดือนมา พลังของเสาร์รวมกับดาวยูเรนัส ส่งผลถึงดวงจันทร์บ่งบอกว่าร่างกายและอารมณ์คุณอาจเจอแรงกดดันจากการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัว เช่นตารางงานที่ปรับกระทันหันทำให้การพักผ่อนรวน ผลที่ตามมาคือความเครียดสะสม จนปวดหัว ไมเกรน หรือระบบย่อยอาหารรวน เช่นเจอลูกค้าเร่งงานให้ทันกำหนด จนคุณต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำ อาหารก็กินไม่เป็นเวลา ท้ายที่สุดก็ปวดท้องและเป็นโรคกระเพาะ กลางเดือน พลังของดาวเนปจูนร่วมกับแอนเมตอส ส่งผลต่อดวงจันทร์ เตือนเรื่องความอ่อนแรงและภูมิคุ้มกันต่ำ บางคนอาจเป็นหวัดง่ายจากอากาศแปรปรวน แพ้ฝุ่น หรือมีอาการอ่อนเพลียแม้จะนอนพอแล้ว หากคุณตื่นมารู้สึกไม่มีแรง เหมือนยังไม่ได้นอน ทั้งที่นอนเต็ม แปด ชั่วโมง นี่คือสัญญาณว่า ร่างกายกำลังขอให้คุณใส่ใจมากขึ้น ควรหาตัวช่วยดีๆ เพื่อเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ
ปลายเดือน พลังของอังคารรวมกับพลูโต ส่งพลังเข้าถึงตัวตนคุณโดยตรง ชี้ว่าร่างกายจะถูกใช้งานหนักแบบสุดขีด บางคนมีภาวะกล้ามเนื้อตึง เจ็บเอว ปวดหลัง หรือกล้ามเนื้ออักเสบจากการทำงานหนักเกินไป ถ้าไม่จัดการอาจกลายเป็นปัญหาเรื้อรัง ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อโดยหาเวลาไปสปา หรือนวดแผนไทยนะคะ กันยายนนี้ สุขภาพของคุณคือ ตัวทดสอบความสมดุล คุณมีแรงทำสิ่งที่ท้าทาย แต่ต้องรู้จักพัก รู้จักฟังร่างกาย และตรวจเช็คสุขภาพบ้าง ก่อนมันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ค่ะ ต่อมาเรามาดูกันว่าเดือนนี้ วันไหนจักรวาลเปิดทางให้คุณบ้าง วันที่ดีของคุณได้แก่ วันที่ ห้า กันยายน ดาวพฤหัสรวมกับศุกร์ส่งพลังบวกถึงดวงอาทิตย์ วันนี้เหมือนโชคเข้าข้าง มีคนมาช่วยแบบคาดไม่ถึง อาจได้งานพิเศษ หรือเจอคนที่ยื่นโอกาสดีให้ เช่นมีเพื่อนเก่าทักมา และแนะนำโปรเจกต์ใหญ่ให้ ลูกค้าเก่าแนะนำลูกค้าใหม่มาให้ หรือได้เงินที่ค้างจ่ายคุณมานาน วันที่ สิบสอง กันยายน พลังของศุกร์รวมกับอังคาร ส่งพลังเสน่ห์และความร่วมมือถึงตัวคุณ วันนี้เหมาะกับการเจรจาร่วมมือ ทำธุรกรรมสัญญา หรือพัฒนาความสัมพันธ์กับคนสำคัญ คุณอาจได้ปิดดีลที่คุยกันมานาน หรือคนรักแสดงความห่วงใย จนคุณแอบยิ้มทั้งวัน วันที่ ยี่สิบ กันยายน ดาวอังคารรวมพลังกับดาวพลูโต ส่งพลังผลักดันถึงดาวซิริอุส เป็นวังแห่งการลุยแบบเต็มพลัง งานที่คิดว่ายากคุณจะทำสำเร็จ เพราะความทุ่มเท หรือการแข่งขันที่แสนจะท้าทาย คุณก็กลับคว้าชัยมาได้ เรียกว่าวันนี้ทั้งเก่งและเฮงก็ว่าได้ สุดท้ายวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ดาวเสาร์ร่วมกับดาวพลูโต ส่งผลถึงจุดเจ้าชะตาของคุณ วันนี้คือรางวัลจากความพยายามอย่างยาวนาน คุณอาจได้เลื่อนตำแหน่ง ได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชา หรือเห็นผลสำเร็จของสิ่งที่อดทนมานาน แต่ยังมีวันที่คุณต้องระวังอยู่ สาม วันนะคะ คือวันที่ แปด กันยายน ยูเรนัสรวมกับเสาร์ส่งแรงเปลี่ยนฉับพลันถึงจุดเจ้าชะตา คุณจะรู้สึกถูกกดดัน ระวังเรื่องงานที่เปลี่ยนแบบไม่ทันตั้งตัว อาจเจอคำสั่งเปลี่ยนแผนงานอย่างกระทันหัน ระบบล่ม ผู้ร่วมงานทำให้ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ถูกเลื่อนนัด วันนี้ต้องตั้งสติให้ดีและเตรียมแผนสำรองไว้ด้วยนะคะ วันที่ สิบหก กันยายน ดาวเนปจูนรวมกับแอดเมโตส ส่งผลถึงดวงจันทร์ ส่งผลให้เกิดความเครียดแฝง ภูมิคุ้มกันตก วันนี้ร่างกายและใจอาจอ่อนเพลียโดยไม่รู้ตัว มีอาการป่วยเล็กๆก่อนเริ่มทำงานสำคัญ หรือมีเรื่องทำให้จิตตกเพราะข่าวร้าย หงุดหงิดง่าย เกิดความเข้าใจผิดกับหุ้นส่วนเพราะคุยกันไม่รู้เรื่อง ควรหาเวลาพักใจ สงบสติอารมณ์ ทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ แล้ววันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ดาวเสาร์รวมกับยูเรนัส ส่งแรงกดดันถึงดาวศุกร์ ระวังเรื่องความสัมพันธ์หรือการเงินที่ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ อาจมีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ที่ปฏิเสธไม่ได้เกิดขึ้นเกี่ยวกับคู่ครองหรือหุ้นส่วน ความรักต้องคุยเปิดใจเคลียร์ปัญหากันอย่างจริงจังนะคะ สรุปคือวันที่ดาวเตือนว่าควรระวัง ขอให้คุณช้าลงหนึ่งก้าว มีสติขึ้นอีกหน่อย แล้วคุณจะผ่านเดือนนี้ไปอย่างราบรื่นค่ะ สีเสื้อที่แนะนำในเดือนนี้ได้แก่สีแดงเข้ม ช่วยเติมไฟในการทำงาน และผลักดันเป้าหมายให้สำเร็จ สีเขียวมะกอก ช่วยดึงดูดโชคลาภและผู้สนับสนุน สีฟ้าอ่อน ช่วยปรับความสัมพันธ์ให้เข้าใจกันมากขึ้น น้ำหอมที่แนะนำได้แก่น้ำหอมกลิ่นแนว Woody Spicy ช่วยเติมความหนักแน่นและความน่าเชื่อถือ เช่น Tom Ford Wood Wood กลิ่น Floral Musk ช่วยเสริมเสน่ห์ การเจรจาและดึงดูดผู้คน เช่น Lancôme Idol Aura กลิ่น Tea and Herbal ช่วยคลายความเครียด ทำให้ใจนิ่ง ตัวอย่างเช่น Jo Malone Earl Grey and Cucumber ส่วนเครื่องประดับนำโชคในเดือนนี้ ได้แก่ turquoise และ lapis lazuli ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ กับคำทำนายของราศีธนู หากคุณชอบ อย่าลืมติดตามเราแสนดี หกสามเก้า ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเราตั้งใจทำนายดวงของคุณอย่างแม่นยำ ด้วยหลักของโหราศาสตร์ยูเรเนียน ท้ายนี้ขอฝากไว้ว่า ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนในวันนี้ แต่พรุ่งนี้คุณจะขอบคุณตัวเอง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ